ช่วงนี้อากาศเริ่มดีนะครับ เพราะฝนตกมากมาย ฝนตกมากหลายๆพื้นที่ ที่สวนลุงอาจจะตกบ้าง แต่ว่าไม่ตกบ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไป ลุงก็วันนี้ก็เอา เตรียมต้นไม้จะไปปลูกอีกแล้วนะครับ ก็คือ อารมณ์มันแบบ คืออยากจะปลูก อยากจะเอามันไปลงดินอย่างเงี้ย คือจะขายก็เสียดาย เสียดายแล้วก็รู้สึกว่า มันแบบอะไรอาวรณ์อะเนาะ ก็เลยบอกปลูกก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยปลูกก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้จะออกแบบให้เป็น กีริสบาล์มนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นน้ำมันนวดนะน้ำมันนวด คลายเส้นนะครับ เพราะว่าตามที่ ลุงเคยศึกษามาเรื่อง <coughs> Materia Medica นะครับ De Materia Medica นะครับ ก็คือหนังสือเอกสาร 1,500 ปีที่แล้วนะ ก็ ไปเจอมาแล้วก็ไปมี มันมีระบุอยู่ในเอกสารนะว่ามีมดยอบกี่ตัว มี Boswellia มี frankincense กี่ตัว ที่ใช้ประโยชน์จากเรซินของเขาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากต้นจากใบของเขา ที่ใช้ปรุงเป็นยารักษาโรคในสมัยโบราณที่ ใช้มาประมาณ 1,500 ปีแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะลุงคาดเดาสิ่งนี้นะ ก็คือว่า เรื่องราวอ่ะมันต้องมีมาก่อน 1,500 ปี เพราะว่าหนังสือนั้นเกิดมาแล้วมีอายุ 1,500 กว่าปี 6,000 1,500 1,600 ปีแล้วอะไรเงี้ยนะ 1,500 กว่าปี 1,600 ปี น่าจะประมาณนั้นนะอ้างอิงมา แต่ต้องไปนับปีนะไม่แน่ใจแต่ว่า คือถ้ามัน 1,500 ปี เรื่องราวพวกนี้ก่อนที่มันจะถูกจารึกมันจะถูกพิสูจน์ มันต้องมีมานานกว่า 1,500 ปีถูกไหมครับ ฉะนั้น ลุงก็เลยมองว่ามันเจ๋งนะ เพราะว่า กว่าจะมาถึง 1,500 ปีหลังจากนี้ไป ถอยกลับไปเนี่ย นะมันถูกพิสูจน์มาก่อนหน้านั้นแล้วนะ ก็คือรวมกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ ว่ามันกำเนิดเมื่อไหร่ แต่ว่าหนังสือนั้นมาเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลมาทางไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสตร์โดยไดโอสโคลาริสเนี่ยนะเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา มากกว่า 600 สูตรยาตำรับยาในเอกสารเล่มนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเอกสารเล่มนั้นเมื่อก่อนมันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นใบไม้หรือเป็นก้อนหินไม่แน่ใจ อันนี้ลุงไม่แน่ใจ แต่ว่าพอถูกแปลออกมา แล้วก็ถูกคัดลอกใหม่สิไม่ใช่ถูกแปลออกมา ถูกคัดลอกใหม่มาใส่กระดาษในสมัยโรมัน แล้วก็ แปลออกมาเป็นหลายๆภาษาในโลก ก็ ขยายความออกไปกระจายออกไป แล้วสูตรต่างๆในนั้นก็ถูกพัฒนาและค้นคว้าวิจัย สืบต่อกันมาเรื่อยๆ จนกลายเป็น ยาที่เกิดขึ้นทางการพัฒนาเทคโนโลยี การพัฒนาทางการสกัด แล้วก็อะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นมาตามนั้น แต่สิ่งที่ความเป็นลุงนะ ลุงก็ยังเชื่อใน tradition ก็คือความเป็นโบราณโบราณของมันอยู่นะ ก็เลยแบบ ไม่ว่ามันจะมาเป็นด้วยอะไรมันว่ามันจะเป็นอะไรนะลุงก็ยังเชื่ออยู่ว่าความโบราณของมันยังโอเคอยู่ก็เลย ตามหาต้นไม้ชนิดนี้มาแล้วก็มาปลูกนะครับ แล้วก็ ลุงก็ขยายได้เยอะมากนะเยอะเยอะพอสมควรแหละเพราะว่ากิ่งจริงๆแล้วในช่วงฤดูมันจริงๆมันก็ตอนง่ายแต่ถ้าช่วงฤดูมันพักตัวก็คือมันจะหลับไปเลยมันจะนอนมันจะไม่ตื่นตัวอะไรนะก็เลยเนี่ยมันก็อย่างที่เห็นนั่นก็คือ เนี่ยก็คือช่วงนี้มันหน้าฝนมันก็จะเริ่มมีใบมีดอกมี อะไรเยอะหน่อยมีใบมีต้นที่ขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเห็น แต่ถ้าช่วงมันหลบมันพักเนี่ยก็ มันก็จะไม่เจริญเติบโตอะไร นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ประมาณสัก10 กว่าต้นที่ลุงตอนไว้นะ จริงๆตอนนานมากนะตัวนี้แล้วมันก็พักอยู่ในกระถางนานมากด้วยเหมือนกัน กว่ามันจะออกยอดมาแบบนี้มันเจอฝนมันเจออะไรมันจะออกยอดมาลุงก็เลยตื่นเต้นว่าวันนี้ต้องทำสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะ ก็ได้มาแบบ เมื่อกี้ต้องขออภัยเพราะว่ากล้องมีการสั่นๆแล้วก็ลุงก็ไปตั้งค่าใหม่ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับโฟกัสได้ดีขึ้น คือ มันเหมือนมันโดน reset ไปนะครับก็เลยต้องไปตั้งค่าใหม่ โอเค ตัวนี้คือ โอปาบามาซัมนะครับคือเป็น เมกะ Myrrh พูดง่ายๆคือเมกะ Myrrh คือ ค้นพบ บอสพบ frankincense เอ้ยไม่ใช่ดิ พบ Commiphora เนี่ย Myrrh ตัวนี้นะมดยอบเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เมกะนะครับที่กรุงเมกะ มันก็จะมีโอบามาซัมเนี่ยจะมีอยู่2ตัวก็คือตัวนี้กับตัวใบเล็ก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ เจออีกตัวหนึ่งที่เป็นเมล็ดพันธุ์อยู่ในป่าแล้วกลิ่นมันก็คล้ายๆกันซึ่งแต่ว่าใบลักษณะใบและต้นไม่เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็คือชื่อ Commiphora gileadensis นะครับ ก็อย่างที่เห็นมันเจ๋งมาก แต่ว่าลุงก็ต้องไปค้นดูอีกทีว่าเอาจริงๆแล้วตกลงมัน gileadensis หรือเปล่าเราซื้อมาชื่อนี้แล้วก็ ทางต้นทางเขาก็บอกชื่อนี้แต่ลุงเชื่อว่ามันก็ยังสับสนอยู่ระหว่าง gileadensis กับ citherea และ Commiphora ซินเวียนะครับไลเวียหรือซินเวียหนูจำไม่ได้แล้วนะก็ประมาณนี้แหละมันจะสับสนกันอยู่3ตัว ฉะนั้น ข้อดีที่สุดก็คือลุงจะไปพิสูจน์ให้มันทราบว่านะแต่ว่าก่อนอื่นก็คือกลิ่นมันหอมมาก ลุงได้กลิ่นมาแล้วรู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มอ่ะแบบผ่อนคลายแบบมันเจ๋งมากอ่ะก็เลยแบบว่าเนี่ย ตัดสินใจเนี่ยนำมันลงไปปลูกแล้วพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงนะประมาณก่อนเที่ยงลุงจะไปปลูกก็เพราะว่า คืนนี้น่าจะฝนตกอีกทีหนึ่งถ้าฝนตกอีกทีมันจะเป็นผลดีมากสำหรับการปลูกต้นไม้ของลุงนะครับ ก็อย่างที่เห็น เราก็เตรียมออกมาก่อนแยกออกมาก่อนเฮ้ยยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะตรงนี้ นี่นะครับเหมือนต้นนึงแต่กิ่งมันจะหักง่ายมากนะกิ่งมันจะหักง่ายมากแล้วก็เปราะมากเลยนะตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย เพราะพอมันเปราะปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบหยุดการเจริญเติบโตนี่อันนี้ต้นใหญ่มากเลย เนี่ยต้นใหญ่มากจริงๆแล้วเรซินตัวนี้สีใสนะครับ หอมติดมือนะครับเนี่ยหอมติดมือเลยนะจริงๆเรซินตัวนี้จะสีใสแล้วก็สวย นะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ Myrrh ซึ่งมันก็จะต่างกับ Myrrh หลายๆตัว ก็สังเกตเห็น Myrrh หลายๆตัวก็จะมีหนามยุ่ยเยอะยุ่ยเยอะไปหมดเลยแต่ตัวนี้ลุงก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะมันไม่มีหนามนะฮะมันเป็น Myrrh ที่แบบไม่มีหนามเลย แล้วกลิ่นมันก็หอมมากมันก็เหมือนกับซินเวียซึ่งมันก็ต่างกันกับ Commiphora Myrrh 5นะ Myrrh 5ที่เขาขนานนามกันว่าเป็น the best of the best เนี่ยคือเห็นหนามไหมครับ ความแหลมคมมันก็จะโอ้โห อย่าได้เซ็ตอย่าได้เซ็ต นะ อันนี้คือ Commiphora Myrrh 5นะครับเป็นของแท้จากโซมาเลีย ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งซึ่ง Commiphora Myrrh 5นี่บัญญัติมาหลายชื่อมากทั้งไม่รวมทั้ง Abyssinian นะ Abyssinian นี่คือเขาก็ชื่ออยู่แล้วแต่ว่ามันก็อยู่ในตระกูล Myrrh 5ที่มีหนามเหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่มีหนามเชื่อไหมครับตัวนี้ไม่มีหนาม ลุงอยากเห็นว่าดอกมันจะเป็นยังไง หรืออะไรยังไงเดี๋ยวจะลองปลูกให้โตนี่คือต้นโตที่ใหญ่พอสมควรสำหรับที่สวนลุงนะครับมันจะสูงแต่โคนมันจะไม่ใหญ่ แต่รอบนี้ลุงคิดว่าลุงจะทำให้มันโคนใหญ่แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างในนึงประมาณ10กว่าต้นนะครับเป็นไม้ในกระถางใหญ่ แล้วลุงก็เดี๋ยวจะรื้อมันออกมาแล้วก็เอาไปปลูกพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย เป็นอะไรที่แบบว่าทุกๆวันเนี่ยถ้าอยู่ในแบบนี้อยู่ในชีวิตแบบนี้นะตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วลงมือทำจริงๆแล้วลุงก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักในการปลูกต้นไม้แต่ว่า แล้วก็มีอาชีพนู้นอาชีพนี้คืออาชีพแม่งจีปาถานะของลุงนะ จะมีคนมาถามว่าเฮ้ยลุงทำอาชีพอะไรวะขายออนไลน์เหรอไม่ก็ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำนู่นนะก็ไม่ใช่นะ งงๆไงนะก็คืออยู่เดินเดินไปเดินมาไม่มีอะไรนะครับ ก็กลางวันก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ดูหนังบ้างอะไรบ้างเนี่ยใช้ชีวิตให้มัน ให้ไลฟ์สไตล์มันไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนะครับก็อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของมนุษย์คนอื่นนะ ก็ประมาณว่าเฮ้ยส่อง Facebook คนนั้นส่อง Facebook คนนี้แม่มันตายพ่อมันตายแม่ยายมันเสีย มันด่ากับเมียเมียผัวมันเลิกกับเมียแล้วลูกมันเป็นอย่างงู้นลูกมันเรียนได้ที่หนึ่งเอาเครียดครับคราวนี้พอเครียดครับเครียดเกิดอะไรขึ้นครับอ๋อมีนู่นไปเที่ยวต่างประเทศแล้วอันนั้น ไปสวีเดนอันนี้ไปฮอลแลนด์อันนี้กินดีอันนี้อยู่หรูเครียดครับเกิดเครียดครับ พอเครียดแล้ว มันทำให้เราแบบวุ่นวายนะฮะมันทำให้เราวุ่นวายมันทำให้ใจเราไม่สงบไม่ calm down ก็เลยแบบ ปล่อยวางแม่งมาก็ได้บางเรื่องบางเรื่องบางราวอย่าไปยุ่งมันมากมายนะครับก็คืออยู่กับตัวเองอยู่กับชีวิต ของเราเองอยู่กับลมหายใจเดินไปเดินมาชีวิตแม่งไม่สมบูรณ์แบบหรอกอย่าไปทำให้มันโอ้โหนี่เสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะมันไม่มีครับ อย่าไปคิดว่ามันเสร็จแล้วมันเจ๋งแล้วมันดีแล้วมันไม่มีดี คิดดูสิฮะโตโยต้าขนาดผลิตรถยนต์มา สี่ล้อ ต่อมาก็ใส่เครื่องยนต์แล้วมันก็ใส่กระจกเพราะอะไรเพราะว่าไอ้รถมันตีตาพอมันเลี้ยวไม่ดีก็ไปใส่เกียร์ใหม่ใช่ไหมระบบ MacPherson strut ก็มา air condition ก็มาทุกอย่างมันก็จะเสริมเข้ามาแบบให้ความมันสมบูรณ์แบบ ค้นหาความสมบูรณ์แบบสุดท้ายคืออะไร พอกลายเป็นรถยนต์ปุ๊บอ้าวยังไม่สมบูรณ์แบบอีกเทสลามารถไฟฟ้าแล้วเห็นไหมครับ มันก็ disrupt กันแบบเนี้ยนะมัน disrupt กันในกระบวนการของมันฉะนั้น ถ้าเราคิดว่ามันไม่สมบูรณ์แบบเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเราก็ทำไปเรื่อยๆนะมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ดี อย่างต้นไม้เนี่ยมันไม่พอใช่ไหมเราก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วมีความสุขไปมันเรื่อยๆนะก็คือแค่นี้คิดง่ายๆคิดให้มีความสุขไปคิดให้มันสนุกๆนะ แล้วเราก็จะได้มีชีวิตแล้วก็สุขภาพที่ดีไม่ต้องไปเครียดนะพอเครียดปุ๊บเนี่ยสมองก็ทำงานหนักใช่ไหมแล้วมันก็โฟกัสนอนไม่หลับสุดท้ายก็เกิดมีปัญหานู่นนี่นั่นอีกระบบหายใจแล้วก็มีปัญหาระบบการกินก็มีปัญหาย่อยอาหารก็มีปัญหาจบข่าวเลยคราวนี้ไปเฝ้าเง็กเซียนง่ายๆนะแบบนี้นะก็ เล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ย <coughs> ชีวิตเราจริงๆไม่ต้องไปดิ้นรนบ้าบออะไรมากมาย เราอยู่ในแบบนี้แหละ เราก็อยู่ในโลกของเรา นะ ถ้าเราไปคือสมัยก่อนมันมีคนไม่กี่พันคนในโลกใช่ไหมแล้วมันก็กลายเป็นคนไม่กี่หมื่นคนในโลกใช่ไหมแล้วมันก็มีไม่กี่แสนคนในโลกใช่ไหมต่อมามันก็มีไม่กี่ล้านคนในโลกใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เป็นไงล่ะหนึ่งตำบลก็เป็นพันคนแล้วบางตำบลใหญ่ๆก็เป็นหมื่นคนแล้วอะไรประมาณนี้นะมนุษย์มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคำพูดมันก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆวิธีการมันก็คิดค้นเรื่อยๆพัฒนาก็พัฒนาไปเรื่อยๆวิจัยมันก็วิจัยไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่เคยเสร็จสิ้นและไม่เคยสมบูรณ์ครับก็เลยลองดูนะมันไม่เคยเสร็จสิ้นและไม่เคยสมบูรณ์ยาแก้มาลาเรีย โอเคคุณจบแล้วยาแก้มาลาเรียคุณจบแล้วคุณทำได้ดีมากเลยแต่สุดท้ายโรคมาลาเรียก็ไม่ได้ฆ่าคน สิ่งที่มันฆ่าคนมากมายก็คือ มันพลาดพลั้งมันผิดพลาดแล้วมันผิดพลั้งผิดหวังไปก็คือ การขับรถเมาชนตาย นั่นคือสิ่งที่มันพิสูจน์ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วแม่งไอ้สิ่งที่เรากำลังใจจดใจจ่ออยู่ เหมือนกับอย่างที่หลายๆคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาจ่อตั้งหน้าตั้งตาทำบุญอยู่ ทำบุญกับพระทำบุญกับวัดอยู่โอ้โหมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความศรัทธานู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วพระไปเอาเมียเฉยเลยนี่มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราบอกว่าเฮ้ย มันจบลงแบบนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วเงินบริจาคกูล่ะอะไรเงี้ยไปสร้างวัดอะไรเยอะแยะเงินบริจาคกูหายไปไหนวะ สุดท้ายพระสึกออกมาแล้วกลายเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยแล้วมึงเชื่อเหรอว่าก่อนหน้านั้นที่มันเป็นพระมันไม่เป็นตุ๊ดเนี่ย เรื่องราวพวกนี้นะถ้าเราไปโฟกัสมันถ้าเราไปคิดมันถ้าเราไปมองมันนะ มันก็จะมีดราม่าบ้างมายขึ้นมาเรื่อยๆนะมีดราม่าเรื่อยมาคือถกเถียงกันจนกลายเป็นคำพูดจากที่มีแค่10คำพูดในโลกเมื่อสมัย 2,000 ปีที่แล้ว กลายเป็นพันคำพูดหมื่นคำพูดแสนคำพูดกลายเป็นร้อยภาษาล้านภาษาขึ้นมาในโลกนี้มันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปทุกๆภาษามันก็จะมีงานวิจัยงานพัฒนามีบลาบลาบลามีความคิดมีชุดคิดของตัวเองอย่างเช่นเขมรหรือไทยมันก็มีความคิดของตัวเองแล้วก็มันจะแตกต่างกันแล้วมันก็ยุให้เกิดสงครามมนุษย์เกิดมาจากสัญชาตญาณของ การพึงระวังตัวนะครับการต่อสู้และระวังตัว มนุษย์คือนักล่า แต่กลายเป็นว่ามนุษย์เนี่ยใช้สมองอันชาญฉลาดของมนุษย์กลายเป็นไม่ต้องล่าแล้วเฮียแม่ง ไปจี้จี้เอาแล้วก็เลี้ยงสัตว์ขึ้นมาไม่ต้องล่าแล้ว ไม่ต้องไปล่ามันแล้วอยากกินเสือก็เลี้ยงเสือนะแต่ก็จะมีหลายๆคนที่ไปล่าเสือก็คือแบบพวกเจ้าสัวเจ้าสัวอะไรพวกนี้นะเขาก็ว่ากันไปแต่ว่า อย่างที่ถ้าเราอยากกินไก่เราก็เลี้ยงไก่ เราไม่ต้องล่าไก่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเราต้องล่าเข้าไปล่าในป่า เราจะกินวัวเราจะกินหมูเราไปล่าถึงทุกวันนี้มันหายไปหมดแล้วอะวัวมันเป็นวัวบ้านไปหมดแล้วนะหมูมันเป็นหมูบ้านไปหมดแล้วหมูเพาะพันธุ์ไปหมดแล้วนะ เนี่ยก็คือวิธีการ หลังจากที่เราหยุดล่าเราก็มาสร้างพัฒนาการด้วยมันสมองของเราที่ชาญฉลาดก็ กลายเป็นว่า อยู่กับตัวเราเองได้ พึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องออกล่าเพราะว่ามันก็ไม่มีให้ล่าแล้วนะ มันก็เลยต้อง เปลี่ยนวิธีการไปหาเงินแทนไปทำงานเข้าสู่ระบบกลไกของสังคมนิยม ทุนนิยมเพื่อไปหางานทำเรียนจบออกมาสร้างการศึกษาเรียนจบออกมาไปทำงานแล้วก็มีซุบซิบนินทากันแล้วก็ด่ากันเถียงกันเกิดสงครามจบแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวลุงไป ปลูกต้นไม้ก่อน <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่มาฟังแล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกๆคนที่เป็นมือใหม่ที่เข้ามาในฟังบรรยายนะครับฟังลุงทำคลิปนะครับก็ไม่มีอะไรมากลุงก็เป็นคนธรรมดาที่ ทำคลิปไปด้วยอารมณ์ที่อยู่ที่สวนแล้วก็ไม่มีเพื่อนคุยก็จะคุยกับ ตัวเองบ้างคุยกับต้นไม้บ้างก็จะคุยผ่านคลิปบ้าง แล้วก็สื่อสารกับทุกๆคนให้เข้าใจนะครับขอบคุณมากๆแล้วพรุ่งนี้ลุงไปปลูกเสร็จแล้วนะลุงจะเล่าให้ฟังต่ออีกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามา ฟังลุง อะไรนะเขาเรียกว่าฟังลุงบ่นนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ